สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ช่องเด็กตกกุ้งก็ก้าวเข้าสู่ EP ที่ 7 แล้วนะครับ วันนี้เราจะไปตกกุ้งบ่อไหน ติดตามชมกันได้เลยนะครับ ใน EP นี้นะครับก็จะไปที่บ่อนี้นะครับ ราชพฤกษ์บ่อตกกุ้งนะครับ อยู่ใกล้ๆถนนบรมราชชนนีนะครับนี่ครับก็เข้ามาเช็คในเพจนะครับ ทางบ่อเองก็มีกิจกรรมทุกสัปดาห์นะครับยังไงถ้าใครว่างลองดูข้อมูลตามเพจนะครับ แล้วก็ ทางเพจเนี่ย รองพื้นนะครับวันละ40โลนะครับ ก็คือบ่าย 3เนี่ย10กิโลนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้จะลอง ไปตกกุ้งรองพื้น สัก10โลดูนะครับว่าจะได้มาสักกี่ตัว นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับเช็ค GPS ครับ เพื่อความมั่นใจครับ ก็ ห่างจากบ้านประมาณ น่าจะไม่ไกลครับ ประมาณ7กิโลครับ นะครับผม ถ้าใครมาจากทางราชพฤกษ์บางบัวทองก็มุ่งหน้าถนนบรมราชชนนีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับจริงๆเป็นเจ้าของช่องนะครับรอเขาปิดเทอมมานานละ เป็นใครยังไงก็ ไปชมกันครับ
สวัสดีครับน้องดานครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาตกกุ้งใน channel นี้นะครับ มันจะเป็นยังไงพวกเราไปดูกันเลย
นี่นะครับใครมาจากราชพฤกษ์นะครับก็มุ่งหน้ามาทางสาทรนะครับพอข้ามถนนบรมราชชนนีมาก็ ให้ชิดซ้ายนะครับมายูเทิร์นใต้สะพานครับ ก็เหมือนกับรถ เข้าถนนบรมไปทาง เพชรเกษมนะครับที่วิ่งไปทางนครปฐมนะครับ นี่ครับ ก็จะเจอบ่ออยู่ทางซ้ายมือ นะครับก่อนถึงบรมนิดนึงครับ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ที่ บ่อตกกุ้งนะครับ
อ่า เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับครั้งแรก ไปลุยกันเลย อ่ะตะวัดเลยตะวัดเลย ตะวัดเลยยกเลย ยก ยกเอ้ยอุ้ยเกือบ กระตุกขึ้นมาสิอย่ายกขึ้นอย่างเดียว ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกเลย ตัวแรกแล้วครับทุกคน
ตัวแรกเป็นไงครับ
โอ้
เอาวางก่อนเดี๋ยวปลดก่อนเดี๋ยวปลดก่อน
แรงเยอะมากครับ มันแรงเยอะมาก
เป็นไงครับ
โหดูปากมันสิครับ
อ่า
ข้างในเลย
เป็นไงแรงเยอะไหม
แรงเยอะ ไม่น่าเชื่อมันจะแรงเยอะขนาดนั้นเลยครับ
นี่ครับ ช่วงเริ่มต้นชั่วโมงก็จะยุกยิกยุกยิกอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าอยากจะพามาฝึกนะครับ ให้มีสมาธิและออกห่างจากเกมสักพักนึงนะครับ ก็หากิจกรรมให้เขาทำ
ไงผ่านไป5 นาที
พอได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับด้วยเมื่อ คือมีเบ็ดอันหนึ่งอ่ะมันตกก็คือมันดึงขึ้นมาแล้วมันดึงไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
ก็เลยลองใหม่แล้วจมลงไปอยู่ดีๆกุ้งติดเลยครับผมดึงขึ้นมา แรงเยอะมากผม กล้ามอะครับผม
อ่าอ่า
แล้วก็จนผมดึงขึ้นมาได้
ยกขึ้นยกมา อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งนิ่ง เอาเอา เอา หางหาง ยกแรงแรง เป็นไงเป็นไงมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ
โอ้ โอ้ย
วางไว้วางไว้ เป็นไงครับตัวนี้
โอ้ยมันเกี่ยวตรงนี้แหละครับทุกคน
อ่า
ไม่ทะลุเลยอ่ะ
อ่าโอเค
ได้ ไปลงตะกร้า
ถือไว้เฉยถือไว้เฉย
ตัวนี้แรงเยอะตัวนี้แรงเยอะ
โอ้ ตัวที่3แล้วครับ
ที่สาม
โอ้เป็นไงครับ
ตัวนี้แรงเยอะ
โอ้
เฮ้ย ได้ไหม
ก็นี่ครับ พอเริ่มสัก 20 นาทีก็เริ่ม จะนั่งนิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็กุ้งมากินพอดีครับ
อ่า
ได้ทั้งหางนะครับ
เกี่ยวหางครับ
ติดหางครับทุกคน ติดหางนะครับ เข้าทะลุหางครับ
โดนหางครับ
ติดไปเลยอะครับอย่างนี้
ตัวนี้เท่าไหร่แล้วครับ
สี่
4โอเค โอ้ย
เอา
หลุดตัวนี้หลุด วางลง ตัวนี้หลุดไปครับ
แล้วเมื่อกี้หลุด
คราวนี้ครับก็เริ่มนิ่งขึ้นเรื่อยๆแต่ก็มียุกยิกยุกยิกอยู่บ้างนะครับ ก็พยายามมองทุ่นครับหลังจากได้มาหลายตัวนะครับก็เริ่มแบบ มีลุ้นว่างั้นเถอะ <laughs> ก็จะลุ้นทุ่นตัวเองตลอดนะครับผม ก็เชียร์กันไปครับ อย่างน้อยก็ห่างเกมสักพักนี่นิ่งครับนั่งดูลุงลุงน้าๆเขาตกกัน ใช้ได้ครับ พอครบรอบปล่อยกุ้งก็ตื่นเต้นใหญ่ครับเห็นเขาปล่อยกุ้งครับก็คิดว่ากุ้งจะมากินเบ็ดตัวเองเลยครับ ลุ้นหนักมาก
โอ้ยหลุด <laughs> โยนลงไปไหมโยนลงไป เป็นไงครับหลุดอีกแล้ว <laughs> ฮะ โอเค ยกไว้ยกไว้ยกไว้ โอเค โอเค
โอ้ตรงนี้
โอ้5ตัวแล้วเก่งกว่าพ่ออีกว่ะ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่แล้วเนี่ย โอ้ตัวนี้ เต็มปากเลยครับ
ดูกล้ามของมันสิ ใหญ่มาก
จะปล่อยเองไหม เดี๋ยววางไว้ อ่ะวางคันเบ็ดวางคันเบ็ด วางคันเบ็ด โอเค
อยู่ช่วงท้ายชั่วโมงนะครับเราก็ คงหากุ้งให้ลูกกินตลอดชีวิตไม่ได้นะครับก็เลย อยากให้เขาเรียนรู้ วิธีหากุ้งกินด้วยตัวเขาเองนะครับผม ไงก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณลุงบอกข้างๆนะครับที่พอเห็นเด็กแล้วก็ ไปสูบบุหรี่ข้างนอกนะครับก็ยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผม
เป็นไงบ้างครับครบ1 ชั่วโมง
สนุกมาก
สนุกมาก
ได้6 ตัว
ชัวร์เปล่า6เหรอ5ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ6
6เหรอ
มีตัวกล้าม ตัวกล้ามแขนเดียวด้วยไง
อ๋อโอเคเดี๋ยวรอดูนะครับ
เมื่อกี้เขาพอมันตก ตรงนี้ด้วยแล้ว แต่มันไม่ติดตัวสักนิดเลยจนครบเวลา ผมก็นึกว่า มันติดด้วยมันติดด้วยอีกผม
ใช่
แต่ไม่ติดอ่ะ แต่ว่ามันไม่ติดจนหมดเวลา แต่เรื่องดีอะครับ เย็นนี้เอาไปกิน
โอเคเดี๋ยวรอดูผลงานนะครับ
อ่ะ
ผลงานวันนี้5ตัว กี่ขีด5ตัว เกือบ4ขีดครับ โอเคไป
เอาไปทำเป็นข้าวเย็น
โอเคบ๊ายบาย
นี่นะครับคือผลงานของผมนะครับ ได้5ตัวใน1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราจะไปบ่อไหนอีกอะไรเงี้ยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้รู้ว่าคลิปใหม่มานะครับ บ๊ายบาย
ยังไงก็ขอฝากบ่อราชพฤกษ์บ่อตกกุ้งนะครับ จัดจ้านในย่านตลิ่งชันนะครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่องเด็กตกกุ้งไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้า EP หน้าเราจะไปลุยที่บ่อไหน ติดตามชมกันได้นะครับ ขอบพระคุณครับ